บนเขาลมดำเนี่ยก็มีถ้ำลมดำอยู่ในถ้ำลมดำก็มีเจ้าปีศาจหมีดำนะ
อืม ว่า
อาจารย์ปู่เคยเทศธรรมะให้มันฟังบ่อยๆเขาเป็นปีศาจตนหนึ่งเลยทีเด
แหมี
ยว
อืม เฮ้ย
เขาน่ากลัวมากนะอ่า
เฮ้ย เฮ้ยไม่ต้องพูดแล้วมีแต่ของดำปีศาจหมีดำขโมยจีวรไปแน่
อ่า อ่า เฮ้ยเขาไม่รู้พวกท่านจะมาที่นี่แล้วจะมาขโมยจีวรได้ยังไง
เฮ้ยไม่เห็นแล้วว่าไฟไหม้ส่องสว่างไปพันลี้
นะ อ่า
ทะลุฟ้าสามชั้นอย่าว่าแต่ยี่สิบลี้เลยต่อให้ไกลสองร้อยลี้ก็เห็นน่ะ
เออ อ่า โอ้ใช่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 ถูกถูกถูก
พวกเจ้าคอยดูแลอาจารย์ข้าให้ดีกับม้าขาวนะข้าจะไปหาเขาเอง
อ่าอ่าอ๋อได้ได้ได้จัดให้จัดให้
ได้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  ไปเลยไปเลย
เฮ้ยอย่าสักแต่รับปากนะ
อาจ้าจ้า
ถ้าข้าไปแล้วไม่ดูแลให้ดี ดูแลอาจารย์ข้าต้องเรียบร้อยอ่อนหวาน
อ่า
ดูแลม้าขาวต้องให้หญ้าให้น้ำถ้าบกพร่องอะไรไปเฮ้ย ได้โดนฟาดตายแน่เลย
ขู่ขู่
นี่ถ้า
อ๋ออ๋อ
ขู่นะ
ดูแลอาจารย์ไม่ดี
อ๋อจ้า
ถือว่ามีกระบองยาว
ก็ดูว่าหัวเจ้าแข็งกว่าพื้นนี้ไหม
อ่า โอ้โห
เฮ้ยโอ
ไม่กล้าไม่กล้านะ
้ย ตกใจเลยโอ้
นายท่านไปอย่างสบายใจเถอะพวกข้าจะดูแลอย่างดีเลยทีเดียวนะ
เออ เฮ้ย ลิงอะไรโอ้โหพื้นยุบเลยนะ
เฮ้ย
เออจ้าจ้าจ้าเออ
ใครจะซ่อมเนี่ย
เออ
ข้าก็ว่าเจ้าไม่กล้า
ดูแลดี
เออจ้าจ้า
หรอกไปละเฮ้ย
โอ้ยไปไปยังไงเอา
ๆไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ลอยไปโน่นอ้าวโอ้
โอ้ยไปเลยไปเลย
โหที่แท้ก็เป็นเทพพอเหินเดินเมฆได
ลอยอยู่นู่นเลยอะไปเลยไปไกลมากเลย
้
โอ้ยไปไวเนี่ย
ไม่น่าไฟถึงทำอะไรเขาไม่ได้อ่ะดูสิ
โอ้ยดูโอ้ยเหาะได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ อ่ะ
พี่ดำวันนี้เรียกพวกข้ามาด้วยเรื่องอันใดลือฮะ
โอ้โห เฮ้ย
ฮ่าฮ่าที่เรียกพวกเจ้ามาเนี่ยเพราะมีเรื่องอยากจะปรึกษา
แม่ เฮ้ย
มานั่งก่อน
โอ้
อ่าอ่า
อ้าว
เมื่อคืนนี้ข้าได้ของวิเศษมา
อ่า
ชื่อว่าจีวรแพรทอง พรุ่งนี้ข้าจะฉลองจีวรเชิญมิตรสหายจากทุกขุนเขามาร่วมงานกัน
โอ้
ตั้งชื่อว่างานฉลองจีวร
ดีอ่ะดื่มเกย
เจ้าปีศาจ
ฮะเฮ้ย
เฮ้ยพอปีศาจหัวขโมยขโมยจีวรมาแล้วยังมาจัดงานฉลองกันอีกรีบคืนมาซะหน่อยดี
ฮะเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวเฮ้ยนี่รูปหล่อเนี่ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ย
ไปหมดเลย
เฮ้ยโอ้โหไวเฮ้ยหยุดนะ เฮ้ยจะจะ เฮ้ยเจ้าปีศาจบอกมาว่าเจ้าปีศาจดำอยู่ไหนมันเป็นใครและเป็นปีศาจอะไรแปลงมาทำไมบอกเจ้าได้ตายแน่
เอาชนะดาบในมือข้าให้ได้ก่อน
มาเลยพอหน้าหักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้โอ้โห ทะลุ